สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พี่ๆเพื่อนๆ พี่น้องไทยบ้าน สุผู้สุคนทั้งทางใกล้และทางไกลเด้อโสมสิพามาชมแม่คะนิ้ง อยู่นอร์เวย์ค่ะเจ้าห้องอย่างเนาะ รีมบ่รีมบ่นี่ละ จักอีหยังละ <laughs> มาชมนำกันเด้อจ้า ผู้ใดเข้ามาแล้วกะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจในเด้อจ้า อุ้ยหนาวหนาวหนาว มาชมนำกันเลยจ้า <laughs> นี่จ้า แม่คะนิ้ง หยดกลายเป็นน้ำแข็งเลย นี่จ้า ขาวพุ้นไปหมดเลยจ้า เต็มทุ่งไปหมดเลย ต้นไม้ก็เป็นสีขาวไปเบิดเลยจ้า น้ำหยดลงมาเป็นน้ำแข็งเลย นี่จ้า ต้นไม้ก็เป็นสีขาว โมแมนหิมะเด้อจ้า น้ำค้างหยดลงมาเป็นน้ำแข็งจ้า เบิ่งนะนี่ เป็นน้ำแข็งไปหมดเลยจ้า นี่ แม่นเบิดเลยนี่ อุ้ย หนาวเย็นจ้ะ เต็มทุ่งขาวไปหมดเลย แม่คะนิ้ง นี่จ้า พามาชม เต็มทุ่งเลยจ้ะ สิพามาเบิ่งต้นไม้เด้อต้นไม้ก็เป็น สีขาวเต็มเบิดเลยจ้า นี่ สีขาวเต็มหมดเลยจ้ะ บรรยากาศ <laughs> นี่สวยไหมคะ สวยไหม สวยไหมจ้า นี่จ้า ขาวเต็มหมดเลย เป็นน้ำแข็งเลยจ้ะ นี่ สวยมากจ้า อากาศติดลบแล้วจ้า ขาวเต็มท้องทุ่งเลยจ้า แม่คะนิ้ง หนาวหนาวหนาว เป็นน้ำแข็งไปหมดเลย แม่คะนิ้ง นี่จ้า บรรยากาศ ขาวเต็มทุ่งไปหมดเลยจ้า สวยไหมคะ หนาวหนาวหนาว <laughs> จ้า อุ้ยอันนี้ ขาว น้ำแข็งเต็มหมดเลยจ้า อุ้ย หนาวหนาวหนาวจ้า น้ำแข็งทั้งนั้นเลยจ้า นี่ละจ้า ต่างบ้านต่างแดนต่างเมืองพี่น้องเอ้ย แม่คะนิ้ง น้ำยศลงมาเป็นน้ำแข็ง นี่ละจ้า ขาวเต็มทุ่งหมดเลย <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเด้อจ้า สมพามาเบิ่งแม่คะนิ้ง เป็นจังไดงามกันอยู่บ่ น้ำค้างยศ ยศมาเป็นน้ำแข็งจ้าอากาศติดลบ หนาว ขาวไปเบิดเลยตามทุ่ง <laughs> มักกันอยู่บ่คะ ถ้ามักก็อย่าลืม กดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้สาวสกลละเบอ By Norway ผู้นี้เป็นกำลังใจในเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่เข้ามากดติดตามกดกระดิ่ง subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เด้อเด้อจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า รักษาสุขภาพเด้อช่วงนี้มันหนาว โควิดก็ระบาดอยู่นี่ก็ระบาดคือกันจ้า ดูแลสุขภาพสุผู้สุคนเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า คลิปนี้เอา ธรรมชาติ น้ำค้างยศเป็นน้ำแข็งแม่คะนิ้ง อยู่เมืองนอกมาฝากจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้าไปแล้ว ขอบคุณค่ะ <laughs> หนาวหนาวหนาว <laughs>